สวัสดีค่ะ เพื่อนชาวเพจ ชาวเฟซ ชาวไลน์และคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ดิฉันอาจารย์จุฑาทิพย์นิติพัฒน์พิสิทธิ์ค่ะ เจ้าของเพจโหรดวงพลังชีวิตค่ะ วันนี้ก็มาพูดในเรื่องของเคล็ดลับฮวงจุ้ยบ้านเลขที่ปรับเสริมดวงรับโชคนะคะสำหรับบ้านเลขที่ที่มีผลลัพธ์คือเลข แปด ค่ะ เช่นบ้านเลขที่ ยี่สิบหก นำสองบวกหกมาเป็น แปด แปด เป็นเลขราหูตามหลักโหราศาสตร์ มัวเมารุ่มหลงให้ทายราหูค่ะ นั้นเลข แปด เป็นเลขแห่งอำนาจบารมีค่ะ มักเกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศหรืองานบันเทิงค่ะ บริวารมักไม่ซื่อสัตย์นะคะ การเงินมีเรื่องที่ต้องจ่ายเรื่อยๆค่ะ ควรอยู่ในคุณธรรม และที่สำคัญปรับฮวงจุ้ยในการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือติดหลอดไฟนะคะ ให้สว่างทั่วถึงเลยค่ะ จะดีมากๆ ข้อควรระวังสำหรับคนที่อยู่บ้านที่มีผลลัพธ์เลข แปด คือเลขราหูนี้นะคะ การใช้เงิน พลัง บารมี อำนาจของเรา และผู้ที่สนับสนุนในทางที่ไม่ถูกต้องนะคะ ในอนาคตอาจจะส่งผลในเรื่องของความสุขสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บที่เรื้อรัง ความรู้สึกที่โดดเดี่ยว หรือความทุกข์ที่ในบั้นปลายชีวิตนะคะ ดังนั้นการที่เราอยู่บ้านเลขที่ผลลัพธ์ที่ได้เลข แปด ก็คือปรับฮวงจุ้ยง่ายๆตามที่อาจารย์บอกนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่บ้านหลังนี้แล้วมีพลังงานและสิ่งดีๆเกิดขึ้น โดยที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ฝากเพจโหรดวงพลังชีวิต ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จากเพจโหรดวงพลังชีวิต สวัสดีค่ะ